ผมวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ ได้มาส่งหนังสือถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ตามที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ประกาศยกเลิกการใช้สถานีรถไฟหัวลำโพงและมีแผนพัฒนาโดยเปิด สัมปทานให้ภาคเอกชนใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ และ หยุดเดินรถ ที่จะเข้าสถานีรถไฟหัวลำโพงทุกสถานี ตามที่พี่น้องประชาชนได้ทราบแล้วนั้น กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านอาจารย์ชัยฤทธิ์ลีลาเกรียงศักดิ์ ผู้พิพากษาอาวุโสบำนาญในฐานะผู้ใช้รถไฟสายใต้ และพี่น้องประชาชนชาวเหนือและอีสานนับล้านคน ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สะดวกอย่างมากและค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น จากการยกเลิกสถานีรถไฟหัวลำโพงและหยุดให้บริการรับส่งผู้โดยสารรถไฟที่จะเข้าสู่สถานีหัวลำโพงดังกล่าวข้างต้น เป็นการจำกัดการเดินทางของพี่น้องประชาชนให้ต้องใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและสายสีแดงแทน เพื่อเดินทางไปทำงานให้ได้ทันในแต่ละเวลา เป็นการขัดต่อพระราชปณิธานของรัชกาลที่ 5 ที่ทรงวางรากฐานการรถไฟไว้เป็นการคมนาคมสำหรับประชาชนคนยากจนทั้งประเทศ ดังนั้น เพื่อแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน จึงขอให้ พระท่านนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่จบจากโรงเรียนนายร้อยจปร.ที่จะรักษาแผ่นดินและมรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิต โปรดพิจารณายกเลิกนโยบายการปิดสถานีรถไฟหัวลำโพง ยกเลิกการให้เอกชนนายทุนเข้ามาพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ และยกเลิกเปิดสัมปทานให้ภาคเอกชน ของ การรถไฟแห่งประเทศไทยภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วย ท่านอาจารย์ชัยฤทธิ์ลีลาเกรียงศักดิ์ ผู้พิพากษาอาวุโสบำนาญกล่าวว่า อย่าทำอะไรที่พระเจ้าแผ่นดินทรงวางรากฐานไว้ อย่าหากินกับมรดกของพระพุทธเจ้าหลวง ให้ไปหากินที่อื่น จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา และแจ้งผลความคืบหน้าให้ข้าพเจ้าและพี่น้องประชาชนทราบด้วยจากขอบพระคุณยิ่ง ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง